นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปุญญานิปะละโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินันติ ขอถวายความเคารพ ท่านพระครูสุวรรณเมธาภรณ์ ผู้เป็นประธานสงฆ์พร้อมด้วยพระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัท พี่น้องชาวพุทธผู้ใจบุญสุนทรทานทุกท่านทุกคน โอกาสนี้เป็นโอกาสดีนาทีทอง ที่พวกเราทั้งหลาย จะได้ทำความเพียรทางด้านจิตใจ ทำความเพียรทางด้านวาจา ทำความเพียรทางด้าน กาย คือหมายความว่าให้รวบรวมสติสัมปชัญญะให้ดี ให้สำรวมกายสำรวมวาจาและสำรวมใจ สำรวมเพื่ออะไรญาติโยม สำรวมกายสำรวมวาจาเพื่ออะไร เพื่อให้พวกเราได้บุญ เห็นไหม ฟังพระคุณเจ้าเทศแทบ ทุกสัปดาห์แทบทุกเดือน ก็จะอยู่อย่างนี้แหละ การสำรวมกายการสำรวมวาจาการสำรวมใจเป็นบุญ นั่นเห็นไหม ถ้ากายเราดีวาจาเราดีใจเราดีมันก็เป็นบุญ ถ้าวาจาวันนี้เราไม่ดีญาติโยม วันนี้ตั้งแต่เช้ามาวาจาเราพูดไม่ดีกับคนข้างๆบ้าน กับพ่อบ้านกับแม่บ้านกับลูกกับหลานนั่นแสดงว่าเรา ทำบาป ทำบาปนะอาตมาบอกว่าทำบาป ทำบาปทางกายทางวาจาและทางใจเพราะอะไรบางครั้งเผลอใช่ไหม บางครั้งเผลอขาดสติไปเป็นไปได้ทุกกรณีดังนั้นเราในฐานะที่เป็นคนพุทธ เราในฐานะผู้เคยเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมจำศีล เราก็ต้องรู้เราก็ต้องมีสติสัมปชัญญะ ยิ่งแก่ยิ่งมีอายุเยอะยิ่งมีประสบการณ์มากนั่นแหละยิ่งมีสติมากญาติโยม เห็นไหม วันนี้ใจดีพูดดี ทำดีคิดดี ฟังเรื่องราวสิ่งที่มันดีๆทั้งหมดนี้ความดีไปไหนญาติโยม กลับมาสู่ใจเราทำให้ใจเราเป็นคนดี นี่คือการสั่งสมคุณงามความดีไว้ในหัวใจ หัวใจดวงนี้ มันรับเอาทั้งสีดำ หัวใจดวงนี้มันรับเอาทั้งสีขาวญาติโยม ดำมันก็เอานะ ขาวมันก็เอานะ เพราะฉะนั้นถ้ามีสติสัมปชัญญะสิ่งไหนที่มันเป็นสีดำ เห็นไหม เข้ามาสู่จิตใจเราอย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันเข้ามา จงเอาสิ่งที่เป็นสีขาวเข้าไว้ในหัวใจ สีดำคืออะไรญาติโยม บาป สีขาวคืออะไรญาติโยมบุญนั่นเห็นไหม นั่งอยู่นี้เป็นผู้มีบุญถ้าไม่มีบุญไม่ได้มีโอกาสมาฟังเทศน์ฟังธรรมไม่ได้มีโอกาสเดินเข้าวัดญาติโยม นับเป็นความโชคดีของเราอย่างหนึ่ง ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ยังได้มีสัมมาทิฏฐิรู้จักพระพุทธรู้จักพระธรรมรู้จักพระสงฆ์ ขาเวลาเรามีเวลาเราเดินได้เรารู้จักเดินเข้าวัด วันหนึ่งสองปีสามปีห้าปีสิบปีข้างหน้าขาเราเดินไม่ได้แล้วเราจะโอ้ ถ้าเมื่อก่อนนี้ฉันเดินได้ฉันน่าจะเดินเข้าวัดนะ แต่วันนี้ฉันเดินไม่ได้นอนติดเตียงญาติโยมเออเข้าวัดไม่ได้ ลูกหลานไปส่งหน่อยไปส่งวัดไร่เกาะหน่อยเขาบอกไม่ไปขี้เกียจไป นั่นเห็นไหมก็เลยเสียโอกาสไม่ได้มา นั่นเห็นไหมผู้ฉลาดจึงแสวงหาเอาสิ่งที่ดีๆต่อหน้าเรานี้ขาดีตาดีหูดี ฟังเอาเรื่องราวที่มันดีเกี่ยวกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้ในหัวจิตหัวใจ สีขาวเอาไว้ในหัวใจนะญาติโยมนะ ถ้าสีดำอย่าเอาไว้ในหัวใจมันจะหมองมันจะเศร้ามันจะเป็นบาดทะยักหัวใจ เออ บาปมากๆสะสมมากๆเก็บไว้มากๆไม่ได้ระบายออกเลยเห็นไหม วันดีคืนดีก็เป็นบาดทะยักหัวใจอ้าวหัวใจก็มีบาดทะยักด้วยมีสิเพราะเราทำแต่ กรรมดำนั่นแหละวันนี้เราจึงมาทำกรรมดีด้วยการสำรวมกายสำรวมวาจาและสำรวมใจ วันพระก่อนนู้นรู้สึกว่าจะ พูดเรื่องเมืองนรกใช่ไหมคุณแม่ เมืองนรกเนาะพาไปแต่นรกสองครั้งแล้วสามครั้งแล้วนะ เอาวันนี้จะพาไปไหน อืม วันนี้ไปสู่บุญกฐินญาติโยมอืมกฐิน เพราะกฐินเป็นเป็นอะไรถึงพูดกฐินนี่เป็นบุญแปลก แปลกเพราะอะไร ภาษาชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าถวายทานถวายผ้า แต่อันนี้เรียกว่า เรียกว่า ทอดกฐิน เห็นไหมแปลกไหมภาษาเรียกก็แตกต่างกันนะคนอย่างอื่นเขาเรียกว่าถวายทานถวายผ้าไตรจีวร เออถวายยานพาหนะถวายภัตตาหาร แต่กฐินนี่เรียกว่าทอดกฐินจึงเป็นบุญที่แปลก กฐินในประเทศไทยเข้ามาในสมัยพระ ในสมัยกรุงสุโขทัยสมัยนั้นนิยมมากญาติโยมและและสมัยนี้ก็ยังนิยมอยู่ พุทธบัญญัติที่พระพุทธเจ้าอนุญาตเองคือกฐิน ถ้าทานอย่างอื่นก็มีญาติโยมไปทูลถามพระพุทธพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญกับผมอยากจะถวายทานนี้ทานนี้ทานนี้ได้ไหม พระองค์ก็อนุญาตเออได้ แต่กฐินทานนี้พระองค์ทรงอนุญาตเอง อืม เพราะพระองค์ทรงอนุญาตเองจึงมีผลมากและมีอานิสงส์มาก กฐินเป็นภาษาบาลีญาติโยม แปลว่าไม้สะดึง กฐินมาจากภาษาบาลีนะกฐินะ แปลเป็นภาษาบ้านเราว่าไม้สะดึง อย่างไรคือไม้สะดึงไม้สะดึงที่เขาเย็บปักเสื้อผ้านะเขาเขาขึงให้มันยาวไปแล้วคนหนึ่งจับปลายคนหนึ่งจับกลางคนหนึ่งจับต้นเห็นไหม ในสมัยพุทธกาลก็มีพระ อานนท์อยู่พระกัสสปะอยู่ต้นผ้าพระอานนท์อยู่เบื้องปลายพระสารีบุตรอยู่ท่ามกลางพระศาสดาทรงสนเข็มเห็นไหมพระพุทธเจ้าก็เลยเย็บจีวรเองในสมัยนั้น นี่คือคำว่ากฐินเป็นภาษาบาลีแปลเป็นภาษาบ้านเราว่าไม้สะดึง นะ คนที่เคยไปทอดกฐินไปหลายครั้งหลายครั้งหลายคราวหลายที่หลายแห่งหลายจังหวัดหลายตำบล เผื่อมีคนถามว่ากฐินคืออะไร ตอบเขาไปว่ากฐินคือไม้สะดึง เออ การถวายกฐินนี่เป็นไม้สะดึงสะดึงที่เขาเย็บผ้าเนี่ยเย็บผ้าที่ก็มันยาวๆไปแล้วก็ช่วยกัน ดึงนะญาติโยมนี่คือกฐินกฐินนี้เป็นสังฆทานอย่างเดียวจะถวายให้แก่องค์ใดองค์หนึ่งไม่ได้ เพราะพระพุทธเจ้าว่ากฐินนี้เป็นสังฆทาน กฐินนี้จำกัดเวลา เวลาหนึ่งเดือนคือตั้งแต่วันแรม หนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึง วันเพ็ญเดือนสิบสองหนึ่งเดือนนี้หมดเขตกฐิน หมดเขตกฐิน กฐินนี่เป็นการจำกัดไทยธรรมนะญาติโยมนะ จำกัดไทยธรรมอย่างไร คือผ้าไตรจีวร เฉพาะผ้าไตรจีวรไตรใดไตรหนึ่งก็ได้หรือจะเป็นสบงผืนหนึ่งก็ได้ จีวรผืนหนึ่งก็ได้ สังฆาติผืนหนึ่งก็ได้เป็นผ้าเป็นผ้ากฐินนี่ ทานอย่างอื่น ทายกทูลขอให้ พระพุทธเจ้าอนุญาตแต่ทานอย่างนี้กฐินทานนี้พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตเอง มาอย่างไรกฐิน ในกฐินขันธกะพระวินัยปิฎกเล่มที่ห้ากล่าวเรื่องกฐินไว้ว่า เมื่อคราวก่อนนู้นล่ะครั้งพุทธกาล พระสามสิบองค์สามสิบรูป จากเมืองปาไถ ปาถาปาไถยะนั่นแหละ จะไปฟังธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่กรุงสาวัตถีพระเชตวัน เดินทางรอนแรมมามาถึงวันนั้นเป็นวันเข้าพรรษา วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด จะเดินทางต่อไปถึงกรุงสาวัตถีนั้นไปไม่ได้เหลือระยะทางอยู่เก้าสิบหกกิโล คือหกโยชน์ญาติโยมโยชน์หนึ่งสิบหกกิโลสิบหกคูณ โยชน์หนึ่งโยชน์เท่ากับสิบหกกิโล สิบหกคูณหกเป็นเก้าสิบหก เก้าสิบหกนี่เดินไหวไหม ไม่ไหว ก็เลยพักอยู่ที่เมืองสาเกต พอออกพรรษาช่วงนี้แหละออกพรรษาพระสามสิบรูปนั้นก็เลยเดินทางไป ไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ กรุงสาวัตถี พระองค์เห็นจีวรมันขาดญาติโยม เออภิกษุทั้งหลายเป็นยังไงพวกเธอ ยังสามัคคีกันดีไหม พระองค์จะถามอย่างนี้นะ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอยังบิณฑบาตอาหารได้ไหม พระองค์จะถามอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอยังมีความสุขสำราญดีไหม นี่พระพุทธเจ้าจะถามเวลาถามพระ นี่ พระเหล่านั้นก็ตอบว่ามีความสุขดีพระเจ้าข้า บิณฑบาตก็ไม่ขาดแคลนพระเจ้าข้า นี่พระภิกษุเราเหล่านั้นรายงานมีความผาสุกดีขอรับอะไรทำนองนี้ พระองค์ก็เห็นจีวรทำไมมันขาด จีวรทำไมมันชุ่มด้วยเปียก ทำไมมันขาดทำไมมันหมองอย่างนี้ พระองค์ก็เลยทรงอนุญาตว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้ เราอนุญาตให้พวกเธอ ไปหาผ้า จีวรได้ ตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำนี้แหละเดือนสิบออกพรรษาเดือนสิบเอ็ดนี่แหละถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองระยะเวลาหนึ่งเดือนให้ภิกษุเหล่านั้นไปหาผ้า ไปหาที่ไหนญาติโยมสมัยก่อน ตามร้านมีไหมไม่มีต้องไปหาเอาตามป่าช้าที่เขาห่อศพเอาศพไปทิ้งไว้แล้วก็ยังไม่ได้เผาไป ขอไปดึงผ้าจากศพนั้นแล้วก็มาเย็บรวมกันเรียกว่าไม้สะดึงนั่นแหละมาเย็บต่อกันต่อกันต่อกันเป็นคันนามคต เอามาห่ม เรียกว่าผ้าจีวรไม่ได้มีเหมือนสมัยนี้นะ ภิกษุทั้งหลายก็เลยไปหาตามป่าช้านั่นแหละ ที่เขาห่อศพไปทิ้งไว้ ที่มันเปื้อนเลือดเปื้อนคูถต่างๆแล้วก็มาซักแล้วก็มาทำเป็นจีวรนั้นคือจีวรครั้งพุทธกาล สมัยนี้ทันสมัยผ้าตกตามร้านนี่ก็เป็นผ้าจีวรได้ ผ้าที่จะนำมาทำเป็นจีวรได้มีกี่อย่างหลายอย่างญาติโยม หนึ่ง ผ้าใหม่ก็ได้ สองผ้าเก่าก็ได้สามผ้าเทียมใหม่เทียมเก่าก็ได้สี่ผ้าบังสุกุลก็ได้ห้าผ้าตกตามร้านก็ได้ ตกตามร้านคืออย่างไรญาติโยมตกตามร้านคือเขาทำสำเร็จมาเรียบร้อยแล้ว เราไปสั่งเอาเอาอย่างนี้อย่างนี้นะเจ้าภาพไปสั่งเอานั่นเรียกว่าผ้าตกตามร้าน เอามาทำเป็น กฐินทานก็ได้ ผ้าที่พระพุทธเจ้าห้ามนำมาเป็นผ้ากฐินมี มีเหมือนกันนะ เช่น พูดเลียบเคียง หนึ่ง สองทำนิมิตหนึ่ง สามผ้าเป็นนิสักคีหนึ่ง นี่ เอามาทำเป็นจีจีวรเอามาทำเป็นผ้ากฐินนั้นไม่ได้ ผ้าที่เป็นนิมิตผ้าที่เป็นเครื่องหมาย ผ้าที่เป็นนิสกีที่สลัดออกจากสงฆ์เอามาทำเป็นจีเป็นผ้ากฐินไม่ได้ผ้าที่พูดเลียบเคียงว่าให้เขาไปทำกฐิน วัดฉันนะ ถึงจะได้บุญมากถึงจะได้มีอานิสงส์มากอันนั้นได้มาก็จริงแต่ไม่ใช่ผ้ากฐิน นี่เขาเรียกว่าพูดเลียบเคียง ต่อไปไปยืมผ้าเข้ามาไม่ได้นะญาติโยมนะ ไม่ใช่ผ้ากฐินนะกฐินนี้ส่วนมากจะเป็นเรื่องของพระวินัยเกี่ยวกับพระ ถามว่าญาติโยมได้ได้บุญได้กุศลไหมมีกุศลมากพระได้อานิสงส์ห้าเช่นหนึ่ง เที่ยวไปโดยปราศจากไตรจีวร เที่ยวไปโดยปราศจากไตรจีวร ฉันคณะโพธได้ ผ้าที่เกิดขึ้นพระภิกษุทั้งหลายย่อมเก็บไว้ได้ เห็นไหมนี่เป็นตัวอย่าง เป็นอานิสงส์เบื้องต้น ส่วนญาติโยมถวายกฐินก็มีอานิสงส์มากเหมือนกันนะญาติโยมนะ เทวดายกย่องสรรเสริญผู้ใดถวาย กฐิน อืมขนาดเทวดานะยกย่อง ผู้ใดถวายกฐินจะได้เกิดชาติหน้าเป็นอยู่ในตั้งอยู่ในตระกูลสัมมาทิฏฐิดีไหมญาติโยม ถ้าได้เกิดเป็นตระกูลเราพ่อแม่เราเป็นสัมมาทิฏฐิจะดีนะ ถ้าเราเกิดจริงเป็นมนุษย์จริงแต่พ่อฉันไม่ใช่สัมมาทิฏฐิ พ่อฉันไม่ได้นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่อันนี้เรียกว่าโชคไม่ดี น่าเห็นไหมใครได้ถวายกฐินเทวดายกย่องสรรเสริญมีอายุยืนเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิและก็ได้เป็นเลิศ เป็นเลิศอะไร เป็นเลิศในเอตทัคคะ เช่นพระอานนท์นี่เป็นเลิศในด้านอุปถากพระสารีบุตรเป็นเลิศในด้านปัญญาพระโมคคัลลาเป็นเลิศในด้านฤทธิ์อันนี้ เมื่อเรา ถวายกฐินแล้วเราก็จะเป็นเลิศอธิษฐานสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นนั่นคืออานิสงส์พระและก็นั่นคืออานิสงส์ของญาติโยมเห็นไหม ทีนี้ คลายแม็กของกฐินมันอยู่ตรงนี้ เราจะเห็นธงไหมญาติโยมธงจระเข้นะ ธงธงจระเข้ธงตะขาบธงจระเข้ธงตะขาบธงกินรี แล้วก็ธงเต่า เป็นปริศนาธรรมสอนว่า เวลาทอดกฐิน ให้ทอดจระเข้ด้วย <laughs> จระเข้เป็นอะไรถึงทอดเขาญาติโยม เขาโลภมาก เขากินมาก เขากินเขาไม่อิ่มก็ทอดความโลภไปด้วยนั่นเห็นไหมคนโบราณสอนดี เอออีกปริศนาหนึ่งเวลาที่มีธงปักอยู่ตรงวัดนี่เห็นมีมีธงจระเข้บ้างตะขาบบ้างกินนารีบ้าง ก็รู้ได้ทันทีว่าวัดนี้ทอดกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องไปเอาไม่ต้องไปจองไม่ต้องไปถวาย ทอดจระเข้ด้วยนะความโลภ ตะขาบ มันตอด มาแล้วมันปวดนั่นคือความโกรธ เวลาเราโกรธใครปากเราจะสั่นก่อนนะญาติโยมนะ <laughs> ปากเราสั่นขาเราสั่นก่อนนะถึงจะไปสั่นที่คนอื่นนี่เห็นไหมต้องทอดความโกรธคือทอดอะไรครับทอด ตะขาบ กินนารีมันหลง อะไรว่ากินนารีตัวเป็นคนหางเป็นปลา อันนี้คือความหลงญาติโยมทอดความหลงไปด้วย ความหลงทำให้ตายแล้วเกิดเป็น สัตว์เดรัจฉาน ความโกรธเมื่อตายแล้วทำให้เกิดเป็นสัตว์นรก ความโลภเมื่อตายแล้วเกิดเกิดขึ้นจะเป็นเปรต นี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ไม่ได้พูดเอาเอง เห็นไหม ทีนี้กฐิน เราก็จะเห็นพูดอย่างย่อๆมีหนึ่งกฐินต้นกฐินพระราชทานกฐินหลวง เอ้า ไม่ต้องเอาหมดก็ได้เอากฐินต้นกฐินต้นคือกฐินที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปโดยพระองค์เองไปถวายกฐินนั้นที่วัดราช ราชคือราษฎรอย่างเช่นวัดเราอย่างนี้ ไม่ใช่พระอารามหลวงนะ ปกติเราจะเห็นพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จไปพระอารามหลวง แต่นี่กฐินต้นคือพระองค์เสด็จไปเองที่วัดราชนั้นเขาเรียกว่ากฐินต้น ต่อมากฐินพระราชทาน คือถวายแก่พระอารามหลวงใน ประเทศไทยนี้ มีพระอารามหลวงทั้งหมดสามร้อยสิบสามวัด ตัวเลขโดยสังเขปสองห้าหกแปด เพราะพระอารามหลวงจะโปรดอยู่เรื่อยๆโปรดอยู่เรื่อยๆล่าสุดบ้านเรามีวัด วัด ใกล้ๆเรานี่ไผ่ล้อม เห็นไหม ตอนนี้มีสามหนึ่งสามวัดก็จะโปรดโปรดเรื่อยๆนั่นคือกฐินพระราชทานที่ข้าราชการก็ได้ญาติโยมหน่วยงานข้าราชการพ่อค้าประชาชนได้รับอนุญาตจาก พระเจ้าอยู่หัวโปรดพระราชทานอัฐบริขารให้และก็รวบรวมจตุปัจจัยถวายในพระอารามซึ่งเป็นพระอารามหลวงในประเทศไทยสามร้อยสิบสามวัดเรียกว่ากฐินพระราชทาน พระกฐินหลวงอันนี้สำคัญ พระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปเองหรือพระบรมราชินีพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการตัวแทนพระองค์องคมนตรีเสด็จไปถวายในพระอารามหลวงชั้นเอก พระอารามหลวงชั้นเอกและก็พระอารามหลวงเอกอุเอกพิเศษอีกก็มีนะญาติโยมนะพระอารามพระอารามหลวงมีชั้นเอกชั้นโทชั้นตรี พระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษนี่ก็มี เอกพิเศษในประเทศไทยมีอยู่หกวัดญาติโยมหนึ่ง ในกรุงเทพสี่วัดหนึ่งวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพ สองวัดสุทัศน์เทพวราราม สามวัดอรุณราชวรารามสี่ สี่วัด ยุวราชรังสฤษฎิ์ วัดอะไรวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ สี่วัดนี่พระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษ ต่อมาต่างจังหวัดมีอีกสองวัดญาติโยม คือจังหวัดสระบุรีวัดพระพุทธบาท สระบุรีและอีกวัดหนึ่งคือวัด พระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร เอกอุเอกอุเอกพิเศษนี้จะมีต่อท้ายด้วยนะญาติโยมนะมีต่อท้ายคำว่าราชวรมหาวิหารเช่นวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร เป็นต้นนะมีหกวัดนะพระอารามหลวง ชั้นเอกพิเศษ ดังนั้นพระอารามหลวงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จไปทอดในวัดสำคัญต่างๆสิบหกวัดญาติโยมเรียกว่าพระกฐินหลวง นะสิบหกวัด ส่วนนอกเหนือจากสิบหกวัดนั้นเป็นสามร้อยสิบสามวัดนั้นเขาเรียกว่ากฐินพระราชทานนอกนั้น สี่หมื่น กว่าวัดญาติโยมเป็นกฐินราชราชคืออะไรราชคือราษฎรอย่างเรานี่ราษฎรอย่างอาตมานี่เห็นไหมนี่เรียกว่ากฐินราช รู้จักนะพอรู้จักกฐินพระราชทานกฐินราชกฐินหลวง นะกฐิน ต้น กฐินตกค้างก็มีอีกนะจุลกฐินก็มีอีกมหากฐินก็มีอีกหลายๆอย่างนะพอสังเขปเรื่องกฐินในวันนี้ สมดังพระบาลีที่อาตมาภาพได้อัญเชิญมา ยกขึ้นเป็นอุเทศบทในเบื้องต้นนั้นว่าปุญญานิ ปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินังแปลความว่าบุญย่อมเป็นที่พึ่ง ของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า บุญนะญาติโยมเป็นที่พึ่ง ของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้านี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะไม่ได้พูดเอาเองบุญเป็นที่พึ่งอะไรคือบุญเรารู้จักแล้ว การทำบุญเรารู้จักแล้ว จิตใจวันนี้ขอให้จิตใจเราเป็นบุญนั่นแหละเราได้บุญในท้ายที่สุดแห่งธรรมเทศนาในวันนี้ขออนุโมทนา ญาติโยมพุทธบริษัทที่เข้ามาสู่วัดไร่เกาะต้นสำโรงไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน ไม่ว่าจะเป็นการสมาทานศีลการฟังเทศน์ฟังธรรมทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนแต่เป็นบุญเป็นกุศล ของญาติของโยมทั้งหมดที่นั่งอยู่ณสถานที่ตรงนี้ ขอให้บุญกุศลนั้นจงกลับไปหาท่านทั้งหลายให้มีอายุวรรณะสุขภาพพลานามัยทวีคูณ อย่าเจ็บอย่าไข้จะได้ไม่เป็นอันตรายอุปสรรคขัดข้องในการดำเนินชีวิตที่เป็นไปตามทำนองคลองธรรม ของพระพุทธเจ้าโดยทั่วกันทุกท่านทุกคน แสดงพระธรรมเทศนามาสมสมัยได้เวลาจึงขอสมมุติตน ยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ สาธุ